ส่วนของกรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัย จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ได้นำกำลังพลค่ะที่ดูแลผู้ป่วย แล้วก็กำลังพลที่ดูแลเรื่องของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปเข้ารับการฝึกอบรมนะคะ จะได้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานทำให้ปฏิบัติได้ถูกต้องและปลอดภัยค่ะ กรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัย ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้จัดกำลังพลเข้ารับการฝึกอบรมในเรื่องของการปฏิบัติของพลขับในการขับรถรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ได้แก่การสวมใส่ชุด PPE การทำความสะอาดภายในรถหลังการใช้งาน และการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคล โดยชุดครูฝึกจากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพลขับ ในการสนับสนุนการเคลื่อนย้ายรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 หรือการอำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือผู้ป่วยอื่น ๆ และกลุ่มเปราะบางในทุกกรณี ซึ่งทางหน่วยก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเมื่อได้รับการร้องขอจากโรงพยาบาลประจำอำเภอ และโรงพยาบาลสนามประจำในพื้นที่อื่น ๆ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือ และดูแลผู้ป่วยในช่วงการระบาดของเชื้อโควิด -19 จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติ